สอง สาม
นะครับ
เตรียม
เตรียมนะครับ ครูเอามือวางปืนมือจับไปที่หัว มือ โอเคนะครับ ที่หลบหน่อยนะ ยิงสั้นก่อน ไป ลดเป้าหมายครับต่อไปยิงสั้น ย้ายพื้นที่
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 มีกำบัง
มีกำบัง
ตอบโต้
ตอบโต้
ไล่ติดตาม
ไล่ติดตาม
มาทางซ้าย ขยับให้หน่อยขยับให้หน่อย ต่อไปยิงสั้น ต่อไปลุก พัด ต่อไปครับ ไป สั้น ลุก กลับไปนู้นนะ เห็นไหมครับนะ ครูเขาจะลดเป้าหมายทันทีเลย ครูเดี๋ยวเดินเฉียงนะเดินเฉียงไปทางครูเก่งนะเดินเฉียงไปทางนู้น ไปชาร์จไปชาร์จไปเดินเฉียงไป หันหน้าไปทางโรงเรียน ครูตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ
ครูจุดที่หนึ่ง
ลำเพลิน
จุดที่สอง
รอบรรจุกระสุน
จุดที่สาม
ทั่วไป
เคลียร์
เคลียร์ พร้อม ปืนปลอดภัย
ครู action
Action
เห็นไหมครับ นะถ้าเราทำได้มันก็จะต่อเนื่องอย่างนี้เข้าใจหรือยัง
หนึ่ง สอง สาม พร้อม เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  เอาครับเอาสั่งดิสั่งการดิเอายิงปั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 ง เอาหนึ่งโกดิหนึ่งโกหนึ่งไป
หนึ่ง
เอายิงสิยิงสิไปดิครับไปดิสั่งยังไง เอาจุดสองไปจุดสอง
เร็ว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 
ทำไม พูดจุดไหนพูดไม่เงียบกันเลยอ่ะ
เจ้าที่ไม่มีเสียงปังปังเลย
ไม่มีเสียงเลย
ปัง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 
เอาไปไหมไปไหม
เอาหนึ่งโก้
เอาไปตรงนี้เร็วไปดิ
คือได้หนึ่งโก้
หนึ่งไปหนึ่งไปแล้วเร็วเร็วเอาปืนไม่เล็งเลยเอานั่งวางตัว เอาสองไปสองไป
เร็ว ตายแล้ว
เอาสั่งตรวจค้นตรวจค้น
สองกดคน สองกดคน
ขยับมาหน่อยขยับ เอาตรวจค้นเอาตรวจค้นเป็นไงเป็นไง เอาพูดครับตรวจค้นเรียบร้อย เอาถอนตัว ไปถอนตัวครับไปหัวไป
หัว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 
ปืนอย่างนี้
เร็วเร็วเร็ว
เอาถอนตัว
ถอนตัว
เอาถือปืนมือเดียวถือปืนมือเดียวมือเดียวหัวไปหัวไป
หัว
เอาไป เร็วสั่งวางตัว พูดเลยครับวางตัว เห็นไหมเนี่ยความเป็นผู้นำแต่ละคนไม่มี เร่งหน่อย เร่งหน่อย เอา เร็ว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 
ตายแล้วตายแล้ว
เอาวางตัว ยิงเลยยิงเลย
เห็นเป้ายิงเลยเห็นเป้ายิงเลย cover ยังมามองเห็นเอาชุดหนึ่งไง
ไอ้
หนึ่งโก้ เกือบที่โอ้ย
ปังปังปัง
ตัวฮะ เอาชุดหนึ่ง อะไรเงียบจังเลยเงียบจังเลย โอ้ย เอาสั่งตรวจคน ตรวจคน เอาตัวหัวมาหัว เอาเดี๋ยวเอาสั่งถอนตัวเร็วถอนตัว
เร็วตายแล้ว
ทุบทางซ้าย ทำไงต่อทำไงต่อครับทำไงต่อ หนึ่งทำไงต่อ นี่ครับหนึ่งนาที
ประมาณนี้ประมาณนี้
เร็วชุดสองเยี่ยมไปเลยสองเยี่ยมไปเลยเนี่ยเยี่ยมไปเลยเนี่ยชุดสองเนี่ย
เอาไป ฟังวางตัว วางตัว วางตัว พูดด้วย เสียงไปไหนหมด
เอาทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ทำอะไรกันอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยฮะ เอาชุดสองเอาสั่งวางตัว เอาตรวจค้น เนี่ยที่สั่งเลยเนี่ย5 คนไม่มีเลย เอาอะไรครับอะไร ทำอะไร เอาเร็ว เอาวุธเอาหมาย คนเรียบร้อย เอาตังเอาตัวเอาหัว ไปครับเอาไป
ไปไปรถเป้าหมาย
มาเร็ว เอาวางยังไงวางยังไง เอา วางให้มันเสมอกันดิเสมอกันดิครับเสมอกัน
ไป เอา ถังเขียวดูถังเขียว ดูถังเขียว วางตัวพูดด้วยวางตัว
ชุดหนึ่งเคลื่อนที่
ขึ้น ใจเจียงด้วย
เดินยิงเดินยิงเดินยิง เอาวางตัว
เอาจุดน้อง
พูดด้วยพูดด้วยสั่งวางตัวด้วยไม่ใช่แบบนั้น
วางตัว ไปอีกบอกแล้วนี่ถัง
เดี๋ยวสองเนี่ย ผมสั่งตัวนี้ครับ